ลุ้นกันครับ กดคันมิดเลยครับ ไปลุกหายลุกหายลุก เนี่ย โอ้โห เนี่ยครับ ถ้ามาช้ากว่านี้อีกนิดนึงนะ โอ้โหอดแดก น้ำขึ้นครับช่วงนี้ เมื่อวานนี้น้ำลด ลูกเขียดลอย ลูกเขียดลอยหมดเลย แต่ก็ยังมีตัว ได้ไปสามตัวนะ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่น้ำแดงๆ ช่วงนี้ไม่ได้ไปตกปลา ยั้งก่อนนะครับ มาลง แม่น้ำปักเบ็ดก่อนนะครับ โอ้โห โอเคครับปลากินเบ็ด เดี๋ยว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 มาลุ้นกัน ตั้งแต่เมื่อเช้าครับเหยื่อที่เหลือตั้งแต่เมื่อเช้าลูกเขียด ดึงคันมิดเลย คันหายเลยครับคันหายไปเลย นู่นครับ คันมิดน้ำ ไม่รู้ปลาอะไร นี่ครับ กดคันอยู่ ลุ้นกันครับ กดคันมิดเลยครับ ไปลุกหายลุกหายลุก โอ้โห โอ้ ปลาพวงครับ ปลาพวงตัวสวยเลย ผมคิดว่าปลาช่อน โอ้แต่ปลาพวงตัวสวยครับ คือนานละที่ไม่ได้เจอมัน อือหืออือหือดิ้น นี่ครับ ปึ๊บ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  โอ้แรงดีจัดเลย โอ้ปลาพวงไม่ได้เจอนานละ อ้าย นี่ครับ gripper ดิ้นนักก็ต้องเจอ gripper ไม่หยุด โอ้โหปลาพวงนี่เป็นปลาที่แรงมากครับท่านผู้ชม แล้วก็เป็นปลาที่ อร่อย เจอตัวจนได้อะ อือหือ gripper งับแล้วครับ โอ้โหถ้ามาช้าอีกหน่อยนะ นี่ครับ คงจะได้ เอ่อ คงจะไม่ได้ตัวครับถ้ามาช้ากว่านี้อีกนิด นี่ครับ เบ็ดอ้าครับเนี่ย อีกนิดเดียวครับเนี่ย เนี่ย โอ้โห เนี่ยครับถ้ามาช้ากว่านี้อีกนิดนึงนะ โหอดแดก เมื่อกี้ดึงคันมิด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 เลยครับคันดีนะผมเสียบคันไว้แน่น อ่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเดี๋ยวมาดูตัวกัน เห็นแต่ตอนตักแล้วก็ โอ้โหตัวสวยเลยครับตัวนี้ ปลาพวง พวง ปลาพวงปลาพวงนี่ครับโอ้โหไซส์สวยเลยครับ โลกว่าครับยังไงก็โลกว่าตัวนี้ไซส์นี้นะครับโอ้โหไซส์สวยเลยครับ กินเหยื่อลูกเขียดที่ยังเหลืออยู่เมื่อเช้านะครับนี่ ดึงคันมิดมิดมิดเลย นี่ครับ ตัวใหญ่ครับเดี๋ยวจะขออนุญาตเอาใส่ถุงปุ๋ยก่อนไม่งั้นเดี๋ยวอดแดกครับโหปลาอร่อยด้วยปลาพวงเนี่ย อืม ร้อย โอเคครับนี่อยู่ในถุงเรียบร้อยนี่ นี่ครับ เอ่อปลาพวงนี่เป็นปลาชนิดหนึ่งที่ ชอบอยู่ตามน้ำเชี่ยวและน้ำที่สะอาดนะครับแล้วก็ ต่างต่างพื้นที่เขาจะเรียกคนละแบบนะครับบางบางที่ก็จะเรียกปลาเวียงบ้างนะครับปลาส่วนในอ่า อ่าส่วนในพื้นที่ผมนะครับเขาจะชาวบ้านเขาจะเรียกว่าปลาเขียวนะครับด้วยลำตัวที่มีสีสันนะครับมีสีออกจะเป็นเขียวๆนะครับนี่ครับจะให้ดูลำตัวดูดีๆนะลำตัวค่อนข้างจะเขียวนะครับสันด้านบนเนี่ยมันจะเขียวนะครับ แล้วก็ชาวบ้านนะครับก็จะเรียกว่าปลาเขียวนะครับ แล้วก็บางพื้นที่เรียกปลาเวียง ปลาสานะครับแล้วก็ทางภาคใต้ก็ยังปลาพวงนะครับพวงหินพวงชมพูนะครับตระกูลเดียวกันนะครับแล้วก็ ราคาแพงด้วยนะครับโอ้โหโชคดีจังเลยนะครับโอเคครับ สวยๆครับแต้มนี้ก็อย่างไรแล้วท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้ำบานออนไลน์ทีวีด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวต้องขออนุญาต ใส่เบ็ดต่อนะครับท่านใดที่รับชมแล้วฝากช่วยกดไลค์กดแชร์อีกครั้งนะครับกดติดตามด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ